สัมังคาร์นเสวะน่าวรูุตตทระธรรมกาจตารจมหาธีปาปัญจพุทธามหาโมุนิติปิตาคัณยมาอันาสักมาวจาราตถาปัญจทัสสักวีสัจจังทัสักนสิลาเมวะจักเทระสันตังคัจจ์บาลีหารจักทวัสสัเอกมิรุจัสุราอัถะจวิจันตังสุริยงสักคสักจักพังการ เหวาจุดาสัาควานิจเอก็คาสวิสนุราชาสเปเียกวาสมาคตตามังรักตุบรายันตุเดสพัดได้แตนะกมังกรตีเช่นะสภาโสตีพระวันตุเม่โสรสักมังกรันเจวะนาวโรอขุนทารกจัมกาจตารโอจัมหะอิปะพัชจัตุหามาโมนีติติตาคัตมะคันทาสสักมาวจราตระกาจัตตาสักวิสัจม ศามนาศิละเมวะจะเทระสันตุตังคจักริหารันจักรวาตัสเอกาเมรุจักสุราอัะหะเวจันตสุริยังสักาสักตาโคจังคาเจวะจุนัสจักรกวติจักเอกาทัสวิสุนุราชาสัพเทวาสมมาคตามังรักันตุปารายันตุเทสมัตาเอเตนะแังคระเทชินะสัพัโสติปะวันตุ sora sak mangkaran cewek nawak ropu tarak amata cemplo cemahita pancaputra maha muni kita kak nemakan hasa kamawacara kata kerja kasakawi sacang hasa mangsila mewak jaterasang putangka jariharan jawa kasakega jasura atahwe cengang เทวาจุนทัสสะจักกวัติจะเอกทัสสะวิสุนุราชาสะเปเทวาสมาคตามังรักันตุปรายัญตุเตสะพัตตะเอเตนะมังคระเตเชนะสะพะโสธีพระวันตุเมสรสะมังคารันเจวะนาวโรขุตระกธรรมตาจตัลโรจัมหาธิปาปัญจพุทธามหามุนีปิตตกะธรรมคันทัสสะกามาวัจราตถาปตจักรทัสสะทวีสัจจัง ข้าสามังศิละเมวะจัเตระสังตุขังขาจักรบาลีหารจักรกวัตสัเอกเมรุจักสุราอัฏกทวจัะนังสุริยังสักขสัตตาโคจังคาเทวะจุนทัสสะจักรกวัตีจักเอกทัสสะวิสนุราชาสเปเทวาสมากตามรักสังตุปราชายังตุเดศปะตาเอเตนะมังคาระเตเชนะสัพพโสดีพระวันตุเน ส่วนรักสังคารันเจนาวะโรูปดาระธรรมตาจตกรโรจมหัติปะปัญจัุทธามหามุนีที่ิทกะธรรมขันธาสักมาวจาราตักขันธ์จักรัสักวิสัจังทัสสามศิลัเมวจักเตระสันตุสังห์จักรปริหารจักรทวัดสะเอกเมรุจักสุราอักทวีจักรสุริยังสักขาสัตตาโวจังคาเจวะจุนทาสักจักกวัดีจักเอกทัศวิสุนุราชาสัเป